กลับมาพบกับช่อง Super Happy Nerd อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เกาะกูดจังหวัดตราดนะคะ เกาะกูดเนี่ยก็เป็นเกาะที่อยู่สุดหน้าน้ำตะวันออกเลยนะคะ
ภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีทะเลเนี่ยก็คือตั้งแต่ชลบุรีนะคะระยองนะคะจันทบุรีแล้วก็มาสุดที่จังหวัดตราดเนี่ยแหละค่ะเรื่องการเดินทางขับรถจากกรุงเทพนะคะประมาณห้าชั่วโมงค่ะเดินทางต่อด้วยเรือเฟอร์รี่นะคะจากบริษัทเรือหนึ่งชั่วโมงค่ะซึ่งเราอ่ะก็ต้องจอดรถไว้ที่ท่าเรือเนาะพอมาถึงที่เกาะกูดแล้วนะคะการเดินทางยังไงต่อคะน้องชอน
ก็จะเป็นรถสองแถวนะคะ เยอะมากคันไหนไปโรงแรมไหนเนี่ยทางบริษัทเรือเขาก็จะบอกให้เราไปขึ้นรถคันนั้นสำหรับที่ที่เราอยู่เนี่ยชื่อว่าเกาะกูดรีสอร์ทนะคะ การเดินทางจากท่าเรือมาถึงที่นี่กลางเกาะนะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ที่พักจะเป็นยังไงเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
เมื่อเช็คอินกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินเข้ามาถึงที่พักค่ะ จะเป็นลักษณะเป็นบังกะโลเล็กๆ น่ารัก แล้วก็อยู่ในธรรมชาตินะคะ บังกะโลเนี่ยทั้งหมดจะมีประมาณ ห้าสิบ ห้องค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด สาม room type นะคะ และในวันนี้ค่ะที่เราเข้าพักก็คือ Superior Garden View ค่ะ ที่พักของเราเนี่ยมีต้นไม้นะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงฝนเบาๆ มองวิวเพลินๆ ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะเข้ามาชมภายในห้องพักกันค่ะ ภายในห้องพักเนี่ยถูกตกแต่งไปด้วยลักษณะที่เป็นไม้นะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่น เหมือนพักอยู่ที่บ้านเลยนะคะ รวมถึงจะมีมุ้งทรงแบบเจ้าหญิงเลยค่ะ ความรู้สึกถึงความสบายนะคะ แล้วเฟอร์นิเจอร์ต่างๆบางชิ้นก็ถูกตกแต่งด้วยไม้สานนะคะ ให้ความรู้สึกที่ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ออกมาจากห้องพักกันแล้วนะคะ ก็เราจะไปชมรอบๆรีสอร์ทกันค่ะ บรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะคะ ให้ความรู้สึกร่มรื่นเช่นเคยค่ะ The Deck Bar เนี่ยก็ให้บริการเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็อาหารนะคะ ด้านข้างของทะเลเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นหน้าฝน ทะเลจะค่อนข้างใสมากๆค่ะ น้ำเนี่ยใสสุดๆเลยค่ะ ชมบรรยากาศกันเสร็จแล้วท้องก็เริ่มหิวแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทานต้มยำกุ้ง ไข่เจียวหมูสับ แล้วก็กุ้งปลาหมึกผัดกระเทียมพริกไทยค่ะ อิ่มท้องแล้ว เรามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนกันดีกว่าค่ะ
รู้สึกแบบ มาทะเลจริงๆอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าทะเลมันใสมากเลยนะเห็นไหม
ใช่ น้ำทะเลใสพรุ่งนี้เช้าน่าจะสวย น่าจะเดินหาดได้อยู่ ตื่นหกโมง
ตื่นมาทำอะไรคะ
แต่งหน้า
<laughs> ค่ะก็ไม่เคยมาเกาะกูดเลยอันนี้ครั้งแรกก็เปิดประสบการณ์นะคะเพราะว่าไม่ได้มาเที่ยวสี่ห้าเดือนแล้วเนาะ
ลองเดย์นะ ไปอาบน้ำนอนกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิวตอนเช้ากันนะคะ
ลองเดย์ <laughs> โอเค Good night
Good morning ค่ะสำหรับอาหารเช้านะคะ ที่นี่ให้บริการ American Breakfast ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาว ออมเล็ตนะคะ หรือว่าไข่ตุ๋นก็ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเนี่ย ก็มีข้าวต้มให้บริการด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ นอกจากจะมีกิจกรรมเรือคายักนะคะ ก็ยังมีเป็นเปลสานนะคะ ให้นอนชิลๆชมทะเลถ่ายรูปกันสวยๆด้วยค่ะ มีเจ้าถิ่นมาต้อนรับเรานะคะ เจ้าเพื่อนซีสีขานั่นเอง น่ารักมากๆเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเกาะกูดรีสอร์ทนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ หรือว่าถูกใจสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
นี้เราไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ